ขอบคุณอะไรอีกดี ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าผมเสียหลักร้องไห้ไปตั้งแต่ข้างในพิธีพิธีแล้วนะฮะ เรามีคนรอจะซ้ำเติมผมอยู่เยอะมากด้วยนะฮะ พูดอีกก็อาจจะร้องไห้อีกในตอนนี้นะฮะ เพราะว่ารู้สึกซาบซึ้งใจมากในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ขอบคุณพระเจ้าก่อนอย่างแรกที่พาชีวิตของเรามาถึงตรงนี้ได้ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายเลย ครอบครัววงสรรเสริญ แล้วก็ทุกคนในครอบครัวเราที่ จะเรียกว่าอุปถัมภ์เรามาตลอดนะฮะ ดูแลเรามาตลอด แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อเอ่ยชื่อก็คือขอบคุณคริสตจักรมหาพรที่ที่ที่ช่วยเหลือเราทุกอย่างที่ในวันนี้นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือแอร์นะฮะ แอร์ยืนหน่อยดิบอกว่าคนนี้เป็นคนจัดดอกไม้ของงานนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทีมงานจากคริสตจักรอิมมานูเอลนะครับ สวยๆก็คือคนนี้นะฮะ แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนโดยเฉพาะอิมสุทธิเหนื่อยมากขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆศิลปินทุกท่านที่มาแล้วก็ขับกล่อมอยู่ในวันนี้ แล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกคนทั้งเพื่อนผู้รับใช้เพื่อนที่โรงเรียนด้วยนะฮะถ้าผู้คนมาขอบคุณมาก เพราะว่าก่อนงานเราก็สองคนก็ยุ่งมาก แล้วเพราะว่าเราเตรียมงานแล้วก็ทำงานหลายอย่าง แล้วก็ทำให้เพื่อนๆหลายคนเราไม่ได้ติดต่อแต่ทุกคนก็มาเราขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากครับ
เจ้าบ่าวน้ำตาคลอนะผมยืนอย่างนี้ผมเห็นครับ
พี่เด็ดน้ำตาคลอด้วยนะ
ครับ